สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับในวันนี้การจะพาเด็กๆ เรียนเรื่องของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ การมีเกมให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะ
ชื่อเกมว่า ฉันควรอยู่ที่ใด สิ่งของที่คุณครูเตรียมมามีทั้งหมด 6 ชิ้นค่ะ ชิ้นที่ 1 กระเป๋า ชิ้นที่ 2 ถุงเท้า ชิ้นที่ 3 ลูกโป่ง ชิ้นที่ 4 ดินสอ ชิ้นที่ 5 ตุ๊กตา และชิ้นที่ 6 ชิงช้า เด็กๆลองแบ่งกลุ่ม สิ่งของตามการใช้งานดูสิคะ ไปดูคำตอบของครูการเลยค่ะ กลุ่มที่ 1 ของเล่นได้แก่ ตุ๊กตา ชิงช้า ลูกโป่ง กลุ่มที่ 2 เป็นของใช้ ได้แก่ ดินสอ ถุงเท้า กระเป๋า ครูการแบ่งกลุ่มสิ่งของออกเป็นกลุ่ม โดยใช้การใช้งานเป็นเกณฑ์สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้คือ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
หยิบหนังสือเรียนขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดมาที่หน้าที่ 4 นะคะ เปิดหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วเราเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆ มาลองอ่านชื่อเรื่องกันก่อนนะคะ เรื่องที่ 1 ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คิดก่อนอ่าน การจัดประเภทของสินค้า มีประโยชน์อย่างไร ต่อมาค่ะคำสำคัญ คือคำว่า เกณฑ์ศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ออกเสียงนะคะ criteria
ต่อไปเป็นเนื้อหาที่สำคัญของวันนี้นะคะ เด็กๆดูหนังสือตามไปด้วย แล้วก็ฟังคุณครูการสรุปให้ฟังด้วยนะคะ
คุณแม่และข้าวตูได้ไปที่ตลาดแห่งหนึ่งข้าวตูสังเกตว่า ด้านหน้าของตลาด จะมีแผงขายผัก ส่วนถัดเข้าไปทางใน จะเป็นแผงขายผลไม้ ถัดจากนั้นเป็นส่วนที่ขายอาหารทะเลและเนื้อสัตว์ และส่วนท้ายของตลาดเป็นที่ขายสัตว์เลี้ยงและอาหารสัตว์ แม่บอกข้าวตูว่า ตลาดแห่งนี้ จัดแบ่งกลุ่มสินค้า โดยใช้ประเภทของสินค้าเป็นเกณฑ์ค่ะ การจัดประเภทของสินค้าเป็นกลุ่มทำให้ตลาดแห่งนี้มีความเป็นระเบียบค่ะ และที่สำคัญก็คือ เดินเลือกซื้อสินค้าได้ง่ายนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ในวันนี้เราได้อ่านเนื้อหาในหน้าที่ 4 ไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ ภาระงานของเด็กในวันนี้ก็คือ ให้เด็กๆ หยิบแบบบันทึกกิจกรรม หรือที่เราเรียกว่าแบบฝึกหัด แล้วเปิดไปในหน้าที่ 6 ค่ะ เปิดหน้าที่ 6 แล้วให้เด็กตอบคำถามในหน้าที่ 6 ได้เลยค่ะ วิธีการทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 6 นะคะ ตรงคำถามที่ว่ารู้หรือยัง ให้เด็กๆ ตอบคำถาม การจัดประเภทสินค้ามีประโยชน์อย่างไร ตรงเขียนเป็นให้เด็กๆ เขียนตามนี้เลยค่ะ แล้วเจอกับครูการได้ใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย